สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Facebook แล้วก็ Socialcam สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาทำเอ่อการแต่งหน้าเอ่อเป็นลุคที่แบบไปลอยกระทงอะไรอย่างงี้ละกันเนาะเออก็แบบว่าลอยกระทงตอนกลางคืนใช่ไหมแล้วก็ต้องแบบ สวยแบบสวยเด่นสวยแบบธรรมชาติแล้วก็เด่นด้วยอะไรอย่างงี้นะเจอไฟก็ระยิบระยับหน้าเงาวิ้งวิ้งอยู่ติดทนนานอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปโอเค เราลงสกินแคร์เรียบร้อย จะบอกว่าอันเนี้ยของพี่โยโย่โซคิวนะใช้ดีจังเลยอ่ะชอบมากเลยกลิ่นหอมหอมโอเค อ่ะหลังจากเราลงสกินแคร์เสร็จปุ๊บเราก็จะมาลง base base ที่วันนี้เลือกใช้นะคะจะเป็น base สีม่วงของ The Face Shop นะคะปกติเราใช้สีเขียวเนาะแต่ว่าเราก็เลยแบบอยากจะเด่นอยากจะอะไรอย่างนี้นิดนึงแล้วก็สีม่วงละกันอะไรอย่างนี้ โอเคก็ลงมันไป อืม อืม น่าจะกระจ่างสวย โอเค ต่อมานะคะ เอ่อ ต่อมาเป็นรองพื้นนะคะของ เอ่อ เอาเป็นของ Revlon แล้วกันวันนี้จะแต่งหน้าโทน Revlon เป็นหลักนะคะ เอา Revlon Color Stay สี Buff นะคะ เบอร์ เบอร์หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ เราก็จะป้ายออกมา กดข้ามได้นะจ๊ะ ต่อมานะคะ คอนซีลเลอร์ของ โฟร์ ยู ทู เหมือนเดิม ลืมเปิด อ่ะ คอนซีลเลอร์ของ โฟร์ ยู ทู เหมือนเดิมนะคะ ที่ข้างบนมันจะมีไฮไลท์ให้ น้องแกก็เอาไว้ใต้ตา อือฮึ ต่อมานะคะ Golden Ratio สีทองนะคะ หรือว่าจะเอาสีชมพูก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าพักนี้แกน้องแกใช้สีชมพูบ่อยแล้ว น้องแกก็ใช้สีอันนี้บ้าง สีทองบ้าง เดี๋ยวเขาจะเหงานะ โอเคปะ น้องเกดก็จะเอามาอย่างนี้เลย นี่คือลงรองพื้นลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วนะ น้องเกดก็จะแตะ แตะ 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 อ่ะ เสร็จปุ๊บเราก็ตบเลยจ้า เกลี่ย เกลี่ย อันนี้เกลี่ยแบบรูดได้เพราะว่าเนื้อพื้นข้างล่างเรามันยังเป็นรองพื้นอยู่มันยังไม่ใช่แป้งนะ ถ้าเป็นแป้งเราจะเกลี่ยไม่ได้แล้ว มันจะแบบ เออเราจะถูไม่ได้ มันจะ มันจะเป็นคราบนะ ถ้าสมมติว่ามันข้างล่างมันเป็นเนื้อรองพื้นอยู่แล้วก็ ถูได้อะไรอย่างนี้ อ่ะ เท่านี้ความฉ่ำวาวของเรายังไม่พอนะคะ น้องเกดจะใช้ข้างบนต่ออีก อะไรอย่าลงแค่พื้นหน้าสี่นาทีแล้ว อ่า อ๋อตอนนี้นะคะเอเชียคลินิกเขามีไอเนี่ยปากแหว่งเพดานโหว่หรือคนที่เอ่อ พิการมาตั้งแต่กำเนิดก็เช่นปากแหว่งเพดานโหว่หรืออะไรอย่างนี้นะคะเขามีเอ่อรับสมัครนะคะศัลยกรรมฟรีมูลค่าหนึ่งล้านบาทเอ๊ะหรือเท่าไหร่นี่แหละเออลองไปติดตามเพจเอเชียคลินิกนะเป็นหมอ หมอชื่อว่าหมอธนงศักดิ์เลิศมากเดี๋ยวน้องเกดจะไปทำจมูกกับหมอคนนี้เพราะว่าจมูกน้องเกดไม่มีแบบกระดูกตรงเนี้ยน้องเกดต้องเอาลงนะโอเค ก็ เดี๋ยวต่อมาก็จะมาลงแป้งละ แป้งที่ใช้นะคะเป็นเลฟลอนสีแดงเบอร์ศูนย์สี่สีบัฟเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นแนวขาวสุดอีกเช่นเคย เราจะมาดูกันว่านางจะเลิศไหม หรืออะไรยังไง แต่จำได้ว่าที่ลองไป texture หนาอยู่ แต่ให้การปกปิดที่สุดยอดมาก เนียนนะเนียนมากเลยอ่ะ เออ หมอธนงศักดิ์แต่ก่อนอยู่ทาวน์อินทาวน์คู่กับหมอกมลมั้งถ้าเราจำไม่ผิดนะแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาแยกออกมาเองอะไรอย่างเงี้ยอืม เพราะหมอฝีมือดีมากจะบอก เราคิดไม่แพงด้วย อ่าเท่าที่ทามานะน่าจะออกแบบมันจะไม่ขาวมันจะเป็นแบบสีเนื้อเนื้อ อ่าถ้าคนที่ชอบหน้าขาวรู้สึกจะไม่อยากจะแนะนำเพราะว่าหน้ามันทำให้หน้าดู drop ลงไปนิดนึงอ่ะ สำหรับน้องก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วแหละตอนเนี้ยแต่ถามว่าดีไหมโอเคเลยแหละหรือว่า อ๋อ ฉันรู้แหละ ฉันปัดมันเป็นก้อนมากเกินไป เกลี่ยเขาหน่อย เออ เออ ได้อยู่ โอเค เลิศเลิศปกปิดอยู่ โอเค ต่อมา เป็นการเขียนคิ้ว เขียนคิ้วนะคะ สี น้องเกดใช้สีเทานะคะ ดินสอแบบพี่โย หาซื้อได้ที่พี่โยโดรยาวาไรตี้นะจ๊ะ โอเค อ่ะ เขียนคิ้วเหมือนเดิม ลากล่างขึ้นมา ลากบนลงไปประจบกัน เสร็จก็ค่อยถมให้เต็ม อืม ประมาณนี้นะ เขียนต่อ สีคิ้วนะ เอาให้เข้ากับสีผมนะคะ อ่อนกับสีผมสักเฉดหนึ่งอะไรเงี้ย ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ น้องเกดใช้ดินสอสีน้ำตาลนี้เหมือนกันนะคะ ลงทับไปให้แบบว่ามันไม่เทาเหมือนคิ้วของคนแก่ที่มีงอกอยู่นะคะ อะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ปัดด้วยแปรงปัดคิ้วเหมือนเดิม ใครมีมาสคาร่าคิ้วก็จัดไปนะคะ แต่โดยส่วนตัวแล้วปัดมาสคาร่าคิ้วแล้วมันชอบเป็นก้อนอ่ะน้องไม่ work น้องไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ต่อมา Eye Primer ของ อี ทู ดี นะคะ แตะไป เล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 จะอัดคลิปการแต่งหน้า แข่งกับโมมี โอ้ยแปดนาทีแล้ว ต่อมานะคะ Eye Shadow นี้จะใช้เป็นเอ่อของ Silna Color นะคะ เบอร์แปดนะคะ ลงเป็นรองตาทั้งหมด อ่ะลงช่วงนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็น Eyeshadow Pigment นะคะ อะไรก็ไม่รู้เบอร์เบอร์สิบนะคะ มีคนให้มา เป็นสีสนิมเข้มๆเลย แล้วก็ลงช่วงนี้ โด โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวเรา blend โอเคป้า เดี๋ยวเรามา blend blend ด้วยแปรงหัวฟูๆอย่างนี้นะคะ ฟุ้งๆ ก็เกลี่ยให้เขาเข้ากัน อ่า ต่อมานะคะ โคนตาเป็นสี เอ่อ มาริเกรส อะไรเนี่ย ของ เซเว่นทีน นะคะ ก็ลงไปช่วงนี้ สองข้างเลย เดี๋ยวเราไปกรีดอายไลเนอร์ก่อน หลังจากหลบไปติดขนตาปลอมมาแล้ว ก็ตาก็สะพรึงขึ้นแต่ฉันใด เสร็จแล้วนะคะ ลุคไปลอยกระทงของน้องเกด ในตอนกลางคืนเราจะต้องปึ้ม เรียกปึ้มไหม สิบนาทีแล้ว ก็ปัดแก้มนะคะ ของ Intuit อันนี้นะคะ ไฮไลท์ก็ของ Intuit แบบนี้ ส่วนลิปสติกใช้ Mistine ค่ะ True Blue อันนี้ทาด้านใน แล้วด้านนอกใช้ Revlon นะคะ สี Sky Pink เบอร์ ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ ทาแค่นี้นะคะ ก็ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย คลิปนี้ก็นานมากแล้ว ไม่ได้สอนแต่งหน้ามานานมาก ใต้ตาไม่ได้ทานะ เพราะวันนี้แบบขนตาบนก็เยอะและใต้ตาเยอะไปไหนอีก โอเคค่ะ ทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปลอยกระทงนะคะ ลอยกระเทย ลอยอะไรก็ลอยไปแต่อย่าลอยอังคาร สวัสดีค่ะ